ที่มานะครับ ผู้แต่งก็คือชาติกอบจิตติ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์หอนนะครับ พิมพ์ในวันที่ เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และนวนิยายเรื่องคำพิพากษานี้ก็ได้รับรางวัลวรรณกรรมยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือรางวัลซีไรต์นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เรื่องย่อของคำพิพากษานะครับ เรื่องจะดำเนินโดยตัวละครที่ชื่อว่าฟัก ฟักนั้นมีอาชีพเป็นภารโรงในโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยที่การทำงานของเขานั้น ไม่ว่าใครจะใช้อะไรก็ไปทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาในโรงเรียนหรือเวลานอกโรงเรียนนะครับ ก็ทำนะครับ โดยที่ฟักนั้นไม่เคยบ่นสักคำนะครับ ฟักนั้นได้อยู่อาศัยกับนางสมทรง จึงทำให้ชาวบ้านพิพากษาฟักไปแล้วว่า ฟักนั้นเอาเมียพ่อทำเมีย ฟักนั้นเป็นคนไม่ดี ฟักนั้นเป็นคนชั่วนะครับ ฟักก็ได้ดำเนินไปชีวิตอย่างนี้ด้วยความขมขื่นในทุกๆคืนนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟักนั้นอยากจัดงานศพพ่อของตน จึงได้เชิญคนในหมู่บ้านมาร่วมงานศพพ่อของตน แต่ก็ไม่มีใครมาร่วมงานศพกับฟักสักคนนะครับ จึงทำให้ฟักเสียใจ และฟักนั้นได้หันไปดื่มสุรา จากที่กลายเป็นคนขยันทำงานทำการ จริงจังกับงานทุกอย่าง กลับกลายเป็นคนที่เหลวแหลก ไม่ขยันทำงานทำการ จึงทำให้ฟักถูกไล่ออกจากโรงเรียน ฟักนั้นก็ได้กินเหล้าเมายาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเงินของฟักหมด จึงคิดว่าจะไปเบิกเงินกับครูใหญ่นะครับ แต่ครูใหญ่นั้นได้โกงเงินฟักทุกบาททุกสตางค์ จึงทำให้ฟักนั้นโกรธแค้นครูใหญ่เป็นอย่างมาก จึงได้เอาเรื่องนี้ไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ว่าครูใหญ่โกงเงินฟัก ครูใหญ่โกงเงินตน แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อฟักสักคนนะครับ เพราะชาวบ้านคิดว่าฟักนั้นโกรธแค้นที่ครูใหญ่ไล่ตนออกจากเป็นภารโรงนะครับ จนกระทั่งฟักนั้นถูกจับนะครับ และสุดท้ายนี้ฟักก็ได้ตายลงนะครับ ด้วยพิษของสุรานะครับ ครูใหญ่นั้นก็เป็นก็รับหน้าที่เป็นประธานในงานศพนะครับ ชาวบ้านคิดอย่างเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าครูใหญ่นั้นเป็นผู้มีจิตเมตตา ไม่โกรธแค้นฟักที่ฟักนั้นเป่าประกาศใส่ร้ายของตนนะครับ โดยที่ชาวบ้านและทุกคนนะไม่รู้ว่าครูใหญ่นั่นแหละ และชาวบ้านทุกคนนั่นแหละ เป็นสาเหตุที่ทำให้ฟักเสียชีวิต
หนึ่ง การเปิดเรื่อง เป็นการเปิดเรื่องแบบพรรณนาฉากในห้องเรียนค่ะ ภายในห้องสี่เหลี่ยมมืดสลัว หน้าต่างบานแรกเปิดแง้มออกกว้าง แสงสีเหลืองอ่อนสาดส่องเข้ามาในห้องให้เห็นเงารำไรของโต๊ะเรียนที่เรียงกันเป็นแถว หน้าต่างบานที่สองเริ่มเปิดออก แสงสว่างเพิ่มมากขึ้น สีสันภายในห้องเริ่มชัดเจนและแยกออกจากกัน ที่กระดานดำหน้าห้องเรียน ด้านบนสุดตามความยาวของกระดาน มีตัวอักษรเขียนไว้ว่า วันที่เดือนพศ สองพันห้า ด้วยสีขาว รางไวท์ชอล์กด้านล่างสุดสีดำ เศษชอล์กแท่งสั้นๆ คลุกปนกับฝุ่นสีขาวอยู่ในราง สอง การผูกปมปัญหาในเรื่องคำพิพากษา มีปมการขัดแย้งกันดังนี้ หนึ่ง การขัดแย้งกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ คือ ฟักกับชาวบ้านและครูใหญ่ ดังตัวอย่างเป็นการสนทนากันระหว่างฟักกับครูใหญ่ เงินของกูล่ะ ฟักแผดเสียงถามขึ้นบ้าง สิ้นความเคารพนับถือ ไปนะ ไม่ไปฉันจะให้ตำรวจมาลากแกไป เงินของกูล่ะ เอามาคืนกู ไม่มีทั้งนั้น ที่บ้านนี้ไม่มีอะไรเป็นของแก ไปซะ ก่อนที่ฉันจะโมโห เงินที่กูฝากมึงไว้ มึงโกงกูใช่ไหม ฟักถามเสียงดัง สอง เป็นการขัดแย้งกันระหว่างมนุษย์กับสังคม ดังตัวอย่าง ฟักเองตกอยู่ในข่ายนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงนะคะ ทั้งจิตใจร่างกายและฐานะในสังคมค่ะ แม้ว่าหลายครั้งนะคะ ที่ฟักจะทะลึ่งโผล่ขึ้นมาเพื่อขออยู่ร่วมในสังคมด้วย แต่มือของสังคมนะคะ กลับกดเขาให้จมลงสู่ก้นบึ้งของความทุกข์ทรมาน
สาม นะครับ จุดสูงสุด หลังจากที่ฟักอยากเผาศพพ่อ จึงได้ชวนคนมาร่วมงานศพของพ่อแต่ไม่มีใครมาสักคน จึงทำให้ฟักน้อยเนื้อต่ำใจคุยกับศพของพ่อตนเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของการดื่มสุราครั้งแรกนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ พ่อฟักเรียกไม่มีใครมางานศพพ่อ เพราะเขาเกลียดข้า ฟักคร่ำครวญราวกับสติไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่เป็นไรนะพ่อ ข้าเผาศพพ่อแล้ว เขาพึมพำเป็นช่วงๆ ชาติหน้าข้าขอเกิดกับพ่ออีกนะ สายตาของเขาจับจ้องมองศพไม่วางตา มาบัดนี้ความรู้สึกที่ต้องจากกันจึงได้เกิดขึ้นแล้วในใจ ฟักล่ำลากับร่างของพ่อที่ไร้ชีวิต ร่างที่จะเป็นเถ้าถ่านในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
สี่ การคลายปม คือ หลังจากที่ฟักติดเหล้ายา ก็กลายเป็นคนที่เหลวแหลก จากคนที่จริงจังกับงาน ก็กลายเป็นคนที่ทิ้งภาระงาน ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เอาไหน จึงทำให้ฟักถูกไล่ออกจากโรงเรียนค่ะ ดังตัวอย่าง ที่ประชุมเขาตกลงกันแล้วว่า ความประพฤติของแกไม่เหมาะสม จึงอยากขอให้แกลาออก เพราะถ้าหากไล่แกออกจะเสียประวัติ ฉันเองเป็นคนเสนอความคิดว่าให้แกลาออกเอง ถ้าหากวันข้างหน้าแกเลิกเหล้าได้และภารโรงขาด แกจะได้กลับมาทำงานอีก ห้า การปิดเรื่อง โดยโศกนาฏกรรมด้วยความตายของฟัก ดังตัวอย่าง ปีกแห่งความตายโอบกระหวัดเขาไว้แน่น จะงอยปากของมันกำลังจิกกินความรู้สึกของฟักไปอย่างเชื่องช้าอยู่ในที และเหลือเพียงเยื่อใยสุดท้ายที่กำลังจะหลุดลอยออกจากร่าง ร่างของฟักกระตุกขึ้น ดวงตาเบิกโพลง ราวกับได้เห็นถึงสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เบื้องบน ฟักตายแล้ว
หก นะครับ แก่นเรื่อง จากแก่นเรื่องหลักของเรื่องคำพิพากษาคือ การไปตัดสินคนอื่นโดยไม่ทราบความเป็นจริง ดังตัวอย่างนะครับ ชาวบ้านนี้ก็ช่างตัดสินอะไรกันง่ายดายเสียเหลือเกิน ไม่เคยมีใครได้เห็นกับตาสักครั้งว่าข้ากับนางสมทรงได้สมสู่กัน ทำไมเขาจึงเชื่อกันเป็นตุเป็นตะ แก่นเรื่องรองนะครับ คือ หนึ่ง ความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ดังตัวอย่าง เคยทำเวรกรรมไว้เมื่อใดกันเล่าชีวิตนี้ ปลาสักตัวก็ไม่เคยฆ่า เงินสักเฟื่องไม่เคยลักขโมยใคร ลูกเมียก็ไม่เคยไปเสพสม พูดจาหลอกลวงไม่เคยเอ่ย สุรายาเมานั้นอย่าว่าแต่กินเลย มองยังไม่อยากมอง ศีลข้อห้านี้ถือปฏิบัติมาตลอด แล้วทำไมถึงต้องรับเวรกรรม หรือว่ามันเป็นบาปมาแต่ปางก่อน สอง นะครับ การผิดศีลธรรมทำให้เป็นที่รังเกียจของสังคมดังตัวอย่าง สองวันต่อมาตาแป้นได้นิมนต์นำพระมาสวดที่บ้าน ว่าเป็นการทำบุญล้างซวยที่ไอ้ฟักกับอีสมทรงมาทำบัตรสีไว้ในสวน สาม การที่ผู้น้อยย่อมถูกกดขี่โดยผู้มีอำนาจดังตัวอย่างนะครับ เขาต้องการคบค้าสมาคมกับคนอื่นๆ แต่ทำไมเล่าคนเหล่านั้นจึงไม่ยอมเข้าอกเข้าใจเขาเลย กลับผลักไสให้เขาอยู่คนเดียว ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำจึงมีผลไปทางเลวระยำ แต่คนที่เลวระยำอย่างครูใหญ่กลับไม่มีใครเชื่อว่าเป็นคนชั่ว เมื่อคิดมาถึงตอนนี้ความเครียดแค้นต่างๆจึงโถมเข้าใส่ครูใหญ่จนหมดสิ้น เขาอยากตะโกนถามขึ้นไปเบื้องบนว่าทำไมถึงไม่ลงโทษครูใหญ่บ้าง ทำไมจึงซ้ำเติมข้าอยู่คนเดียว
เจ็ด ตัวละครนะคะ หนึ่ง ฟักนะคะ ฟักเป็นตัวละครแบบกลม เนื่องจากช่วงแรกฟักเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่หลังจากที่ได้ดื่มสุราก็กลับกลายเป็นคนไม่เอาการเอางานค่ะ ดังตัวอย่างจากบทสนทนาของชาวบ้านนะคะ ดูสิ คนดีๆเลยต้องกลายเป็นขี้เหล้าเมายาเสียผู้เสียคนค่ะ สอง ครูใหญ่ ครูใหญ่เป็นตัวละครแบบแบน เพราะครูใหญ่มีลักษณะนิสัยที่ชอบหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ดังเช่น ฟักถูกกดขี่ข่มเหง ตั้งแต่ยังมีชีวิตจนเสียชีวิตค่ะ ดังตัวอย่าง ที่จริงนี่นายฟักก็เป็นคนมีประโยชน์เหมือนกัน ถึงตายเป็นศพแล้ว ศพยังใช้ประโยชน์ได้อีก จริงไหมลุง ครูใหญ่ถาม พร้อมกับยิ้มให้ สาม นางสมทรง นางสมทรงเป็นตัวละครแบบแบน เพราะในลักษณะนิสัย นางสมทรงเป็นคนสติไม่ดี เดาทางไม่ได้ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ไม่สมทรงได้ยินเสียงนั้น จึงหันมายิ้มหวานให้กับคนที่ตะโกน นางเดินออกจากศาลาโลงทึมได้สักระยะหนึ่ง พลันสายตาไหลไปมองที่เจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างวิหาร มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งพนมมือจับสายสิญจน์อยู่รอบเจดีย์ พระสี่รูปยืนถือตาลปัตรจับสายสิญจน์สวดอยู่ ไม่สมทรงหันเหทางเดินเข้าไปดู นางหยุดยืนค้ำหัวคนนั่ง ยืนดูอยู่สักครู่ก็ส่งเสียงหัวเราะออกมา โดยไม่มีใครรู้ว่านางขบขันอะไรค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ไม่สมทรงได้ยินเสียงนั้น จึงหันมายิ้มหวานให้กับคนที่ตะโกน นางเดินออกจากศาลาโลงทึมได้สักระยะหนึ่ง พลันสายตาไหลไปมองที่เจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างวิหาร มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งพนมมือจับสายสิญจน์อยู่รอบเจดีย์ พระสี่รูปยืนถือตาลปัตรจับสายสิญจน์สวดอยู่ ไม่สมทรงหันเหทางเดินเข้าไปดู นางหยุดยืนค้ำหัวคนนั่ง ยืนดูอยู่สักครู่ก็ส่งเสียงหัวเราะออกมา โดยไม่มีใครรู้ว่านางขบขันอะไรค่ะ สี่ สัปเหร่อไข่ สัปเหร่อไข่เป็นตัวละครแบบแบน เพราะมีลักษณะนิสัยจิตใจดี และเข้าใจฟักที่สุดภายในเรื่องค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ข้าถามเอ็งว่าเอ็งพูดความจริงหรือเปล่า เอ็งตอบว่าจริงข้าก็เชื่อ ทำไมข้าถึงเชื่อเอ็งง่ายๆน่ะหรอ ถ้าเอ็งโกหกข้าแล้วมันมีประโยชน์อะไร คนอย่างข้าน่ะหรอจะไปเปลี่ยนความคิดของใครเขาได้ มีใครยอมฟังข้าบ้างล่ะ เอ็งกับข้ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แปด ฉากที่ปรากฏในคำพิพากษามีดังนี้ค่ะ แปดจุดหนึ่ง ฉากที่เป็นประดิษฐกรรมของมนุษย์ เช่น หนึ่ง โรงเรียน ให้ความรู้สึกโดดเดี่ยว ไร้ผู้คน เพราะแม้ว่าจะมีผู้คนมากมายก็ตาม แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าฟัก ก็เหมือนกับว่าฟักอยู่โรงเรียนเพียงคนเดียว ดังตัวอย่างนะคะ โรงเรียนแห่งนี้จึงตกอยู่ในสภาพไร้ผู้คน เห็นแต่อาคารสีฟ้าหลังคาสีเขียว สองหลังที่ตั้งอยู่อย่างสงบ หน้าต่างประตูเปิดทิ้งไว้ ม่านสีขาวปลิวเล่นกับลม เศษกระดาษที่ทางเดินถูกลมพัดปลิว ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆให้มองเห็น นอกจากภารโรงคนเดียว นั่นก็คือฟักค่ะ สอง กระท่อม ที่ให้ความรู้สึกน่าเวทนาและสงสารฟัก เพราะฟักต้องมานอนทุกข์ใจเรื่องที่ชาวบ้านต่างตัดสิน โดยที่ไม่ทราบความเป็นจริงอะไรเกี่ยวกับกระท่อมของตน ดังตัวอย่าง แสงจันทร์ส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ซึ่งเจาะฝาไว้ให้ลมได้โชยผ่านเข้ามาในกระต๊อบ ครั้นพอไฟดับลงความมืดครอบงำ เสียงรอบๆข้างต่างดังชัดขึ้น จนแยกออกได้ว่าเป็นเสียงของอะไร แคร่สั่นไหวเมื่อม่ายสมทรงขยับพลิกตัว ฟักยังคงนอนนิ่ง เผลอปล่อยความคิดในหัวใจล่องลอยไป สาม วัด ที่ให้ความรู้สึกเป็นที่พึ่งทางใจของทุกคนภายในเรื่อง ดังตัวอย่าง ชาวบ้านแยกย้ายกระจายกลุ่ม เดินตามทางที่ตนเองเดินมา ถือขันเปล่า ถาดเปล่า เดินยิ้มอิ่มอกอิ่มใจ แววแห่งความสุขเอ่อท้นล้นหน้า พวกเขาได้มีหลักประกันแล้วว่า เกิดชาติหน้าภพหน้า จะได้สุขสบาย แปดจุดสอง ฉากที่เป็นเวลาและยุคสมัย เช่น กลางวัน ที่ให้ความรู้สึกร้อนอบอ้าว เนื่องจากฟักเป็นภารโรง จึงต้องทำงานตากแดด และร้อนทุกวัน ดังตัวอย่าง บ่ายวันหนึ่งในต้นเดือนเมษา ดวงอาทิตย์ร้อนราวกับว่าอยู่เหนือหัวขึ้นไปไม่ถึงบ่า ใบไม้ภายใต้แสงแดดนิ่งเงียบกันหมด ไม่มีเสียงนก ฟักและม่ายสมทรงกำลังดายหญ้าใต้ต้นพุทราในสวนแห่งนี้ กลางคืน ที่ให้ความรู้สึกเงียบเหงาเศร้าสร้อยและเวทนา เพราะช่วงเวลากลางคืน เป็นช่วงเวลาที่ฟักต้องมาทนทรมานกับความคิดของตนเองที่ไม่มีคนเข้าใจ ดังตัวอย่าง อย่าไปคิดเลย นอนเถอะดึกแล้ว พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า ผ่อนลมหายใจออกพร้อมพูดในใจว่า นออนอนอน พยายามกล่อมเกลาตัวเอง ดึงความคิดกลับเข้ามาขังไว้ในตัว แต่แล้วไม่นานนัก มันก็ไหลหลุดลอยออก ไปอีก ยุคสมัย เป็นยุคสมัยที่ยังไม่มีการพัฒนา ให้ความรู้สึกถึงความไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิต เช่น การจะกินข้าวก็ต้องก่อไฟหุงข้าว หรือเวลาจะนอนก็ต้องเผาเปลือกมะพร้าวเพื่อเอาควันไล่ยุง ดังตัวอย่าง ฟักติดไฟต้มน้ำ แล้วจึงเอากาบมะพร้าวมาสุมเพื่อให้เกิดควันไล่ยุง